วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ Studio เซเว่น สาขาเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับ ที่นี่เพิ่งได้รับการปรับโฉมให้เป็น Apple Premium Partner เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนเซปต์ของที่นี่คือ Studio เซเว่น เชียงใหม่เหนือกว่า ทั้งเรื่องของ Apple เหนือกว่าทั้งเรื่องของประสบการณ์ช็อปและบริการครบจบในที่เดียว ในร้านมีสินค้าของ Apple ครบทุกลายครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Mac Apple Watch AirPods รวมถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆ ให้เลือกเยอะมากๆครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะซื้อรุ่นไหน ที่นี่มีบริการสอนใช้งานจริง มีโปรโมชั่นสำหรับนักเรียน นักศึกษา และยังมี iCare ไว้ให้คำปรึกษาและบริการหลังการขายด้วยครับ ใครที่มีเครื่องเก่าก็สามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดได้เลยนะครับ บริการ Trade In ที่นี่มีให้ครบสะดวกมากๆ ส่วนเรื่องของการผ่อนชำระก็ง่ายๆครับ ใช้บริการ UFUND ไม่ต้องมีบัตรเครดิตครับ นักศึกษาผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือน หรือผู้ใหญ่สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน ใครที่อยู่เชียงใหม่ แวะผ่านมาแนะนำเลยครับ มาที่ Studio เซเว่น Central Chiangmai Airport ชั้น หนึ่ง ได้เลยครับ